เมื่อข้ามแล้ว ร่างกายของฉันเบามาก ปรมาจารย์ที่นิสัยเสียและมีตัณหาของซีที่เริ่มต้นแล้ว ลูกศิษย์ที่ดีฉันไม่ต้องการที่จะเป็นอาจารย์แต่คุณดูน่าดึงดูดมาก ในพริบตาเดียว มาเป็นนักเดินทางออฟไลน์ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ เล่นกับฉัน กลับสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราว สวยมาก อัจฉริยะอันดับหนึ่งในจีนแผ่นดินใหญ่ พบกับนายฉางจุน ในฐานะที่เป็นคนผิวขาวร่ำรวยและสวยงามอันดับต้นๆในโลกแห่งการฝึกฝนฉันไม่รู้สึกมีความสุขมากนัก และในอนาคตบรรพบุรุษเสียนเย่ผู้ยิ่งใหญ่จะฆ่าฉัน นิ่ง โชตะตัวน้อยน่ารัก โอเค อาจารย์ น่ารักจังเลย บางทีด้วยการปลูกฝังอย่างระมัดระวัง ความรักอันลึกซึ้งระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ คุณจะเป็นเด็กฝึกงานของฉันไหม ฉันจะสามารถหนีชะตากรรมของการถูกฆ่าได้หรือไม่ แต่ทำไม คุณรู้สึกถึงเจตนาฆ่าได้ตลอดเวลาหรือไม่ การแนะนำตัวละคร Shen Changjun อ่อนหวานและหน้าด้านเทพีแห่งโลกแห่งความเป็นอมตะ อาจารย์ปีศาจหญิงตัณหาที่มีข่าวลือว่าซานห่าวเหรอ เรื่องการฝึกฝนตนเองของตัวละครสมทบหญิงที่ชั่วร้าย เก้าพัน ราตรี โชตะผู้เย่อหยิ่งความน่ารักคือความยุติธรรม สิ่งที่ฉันทำไม่ใช่การตุ้งติ้งแต่เป็นความอับอาย Shen Changjun คุณสามารถทำร้ายคนได้เพียงคนเดียวเท่านั้น เก้าพัน ราตรี ผู้ใหญ่ ฆ่าอย่างเด็ดขาดอย่าโกรธและมีพลัง คุณกำลังมีความรักชนิดที่จะฆ่าคุณ การข่มเหงภรรยาก็รู้สึกดีอยู่พักหนึ่งโดยไล่ภรรยาไปเผาศพ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ